ถามพี่ว่าเธอมีเวลาไหมฉันอยากจะเล่าให้ฟังมากเลยว่าความเปลี่ยนแปลงระหว่างย้อนไปเมื่อเกือบ50 ปีกับตอนนี้ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปหมดเลยแต่สิ่งที่ไม่เปลี่ยนแปลงและอยู่ในใจเขามาโดยตลอดก็คือ การที่เขากว่าที่เขาจะได้มาอยู่ที่ประเทศแคนาดาเนี่ยเขาต้องผ่านอะไรมาบ้าง
ค่ะ
เรื่องเนี้ยค่ะมันเริ่มต้นย้อนกลับไปเมื่อสมัย เกือบเกือบ50 ปีเมื่อตอนนั้นแมรี่อายุประมาณ 14
เลือดกำเดาไหล แม่เลือดกำเดาไหลอ่ะ
15 ปี แมรี่เขาเกิดที่ประเทศกัมพูชากรุงพนมเปญเลยนะคะ
มันตัวเลือด กำเดาไหลมันตรงจมูก
อย่าไปจกมานะ
ฐานะของทางบ้านแมรี่เนี่ยค่อนข้าง
อย่าไปแคะจมูกนะ
มีเงินเลยค่ะประกอบธุรกิจคือโรงแรม
อืม
เขาบอกวันนั้นน่ะเขาจำได้ดีเลยว่า เลิกจากโรงเรียนแล้วมีพี่เลี้ยงเนี่ยมารับเขาแล้วบอกว่าคุณพ่อให้กลับไปเตรียมตัววันเนี้ยจะมีงานเลี้ยงเกิดขึ้นที่โรงแรมเขาแล้วบรรดา
เป่าหนูเอง
พ่อแม่ต่างๆก็จะพาลูกเพื่อนมาเล่นด้วยกันแมรี่ก็จะดีใจที่จะได้มีเพื่อนเล่น เขาบอกกำลังเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่ค่ะพี่แจ๊คแล้วเนี่ยเสียงระเบิดมันก็ดังขึ้นแล้วระเบิดเนี่ยก็หล่นมาที่กลางบ้านของเขาเลย เขาบอกเขาหลับไปนานเท่าไหร่เขาจำไม่ได้ค่ะพี่แจ๊คแต่เขาตื่นเพราะมีเสียงเรียกที่คล้ายๆเสียงพี่ชายเขาบอกให้เขาตื่น พอเขาลืมตาขึ้นมาเนี่ยเขามองไปรอบๆข้างก็มีคนนอนนอนข้างๆเขาเต็มไปหมดแต่เขาบอกว่าเขาโฟกัสไม่ได้ว่าเป็นใครอะไรแต่รู้ว่าเยอะคนมากมายเลยนอนแล้วพร้อมกับ เหมือนมีคนเนี่ยเห็นรถที่เขากำลัง